สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนัชกรจันทร์ผุด นักวิชาการศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาอยู่ในนิทรรศการกึ่งถาวรเกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะคะ ด้านหลังนี้เลย ซึ่งนิทรรศการนี้นะคะ เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะ จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะสำนักงานกำกับกิจการพลังงาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับนิทรรศการนี้นะคะ ก็จะให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดขึ้นของไฟฟ้านะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ ไฟฟ้าของเราเนี่ยผลิตออกมาจาก สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือพลังงานที่มาจากฟอสซิล แล้วก็ประเภทที่สองก็คือพลังงานที่มาจากพลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานทดแทนที่มาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปพลังงานทดแทนเรามาดูตัวนี้กันก่อนค่ะ ไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะที่เรามีการนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นก็คือฟอสซิลค่ะ ได้แก่ตรงนี้เลยพวกก๊าซธรรมชาติถ่านหินพวกนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นสารเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วหมดไปด้วย แล้วก็การที่จะนำเขามาในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ มันจะต้องมีการเผาไหม้ ซึ่งเมื่อมีการเผาไหม้อะค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และเมื่อมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดเป็นภาวะโลกร้อนก๊าซเรือนกระจกที่โลกของเราประสบปัญหานี้อยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย นอกจากจะเป็นพวกภาวะเรือนกระจกโลกร้อนแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายเลย โดย โดยเฉพาะในแถบกรุงเทพใช่ไหมคะ บ้านเราที่มีการเกิดกันเยอะๆในปัจจุบันนี้นะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้น้องๆสามารถจำลองนะคะ เพื่อดูการทำงานของเครื่องได้นะคะ ว่าไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยการหมุนวงล้อสองวงตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเกิดไฟขึ้นมา อันนี้เด็กๆจะชอบมากค่ะ เพราะว่าจะได้แข่งกันนั่นเองนะคะ สองอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ตัวถัดไปกันเลยค่ะ เป็นการทำงานของพลังงานลมนั่นเองนะคะ แต่ว่าปริมาณไฟฟ้าที่จะได้ในการผลิตนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับ สาม อย่าง อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่ติดตั้งกังหันลมนะคะ ซึ่งไม่ได้ติดตั้งได้ทุกที่ เพราะว่าปัจจัยที่สองเลยค่ะ เพราะว่าที่ที่ติดตั้งเนี่ยจะต้องมีความเร็วความแรงของลมนะคะ ที่พัดผ่านสม่ำเสมอตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็อย่างที่สามเลยก็คือตรงนี้เลยขนาดความยาวของใบพัดนั่นเองค่ะ ที่จะส่งผลต่อปริมาณในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพลังงานน้ำหรือว่าน้ำบันดาลไฟนะคะ ซึ่งนิทรรศการนี้นะคะ ก็จะจำลองนะคะ การเกิดกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการที่จะผลิตกระแสไฟฟ้านะคะในให้กับพลังงานน้ำนะคะ ก็คือการเปลี่ยนพลังงานจลน์ของกระแสน้ำที่ไหลบังคับผ่านท่อนะคะ ไปหมุนตัวกังหันน้ำเพื่อหมุนเครื่องขับเคลื่อนไฟฟ้าอีกทอดหนึ่งแต่ว่าไฟฟ้าที่จะได้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำความแตกต่างของระดับน้ำรวมทั้งประสิทธิภาพของกังหันน้ำแล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะใกล้ๆกันเลยก็คือพลังงานก๊าซชีวภาพนะคะ ซึ่งพลังงานก๊าซชีวภาพเนี่ยค่ะก็จะเกิดการเกิดจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์นะคะ ที่หมักทับถมกันในระบบปิดนะคะ และก็สิ่งที่เราจะนำมารวมกันหรือว่ามาหมักเพื่อให้เกิดเป็นก๊าซเนี่ยค่ะก็จะมีของเสียจากการเกษตรนี่เลยนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นมูลสัตว์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นน้ำเสียนะคะ ซึ่งพอสามอย่างนี้เนี่ยเรา เกิดการย่อยสลายของสารอินทรีย์ที่เขาหมักทับถมกันนะคะ ภายใต้สภาวะที่ปราศจากออกซิเจนนะคะ ก็จะทำให้เกิดก๊าซต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลย แต่ว่าตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นมากที่สุดประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นก๊าซมีเทนเราก็จะนำก๊าซมีเทนตัวนี้ค่ะมาใช้ในการที่จะเป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยกำจัดในเรื่องของมูลสัตว์ขยะอินทรีย์จากครัวเรือนของเสียน้ำเสียจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการช่วย ในการ ลดมลพิษของโลกไปได้ด้วย แล้วก็เกิดพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยค่ะสองตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องของสถานการณ์และผลกระทบ เมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วว่าการใช้ไฟฟ้าจากฟอสซิลเนี่ยเกิดผลกระทบจากกับโลกเรายังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองให้น้องๆเห็นนั่นเองค่ะ ทีนี้เขามีการสำรวจมานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สิ่งที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดเลย อย่างแรกก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็รองลงมาเท่าๆกันเลยก็จะเป็นการขนส่งกับอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกประปรายนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะจำลอง การที่เราขับรถในทุกๆวัน แล้วก็รถของเราเนี่ยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาจากท่อไอเสียนะคะ มาดูกันว่าส่งผลกระทบอะไรกับโลกของเราบ้าง อ่า เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนสีไปแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะ จำลองผลกระทบที่เพิ่มเข้าไปอีกก็คือการที่ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ เข้าไป เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนกันเลย แล้วก็ล่าสุดนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการนำเจ้าตัวนี้ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปติดตั้งไว้บนผืนน้ำนะคะ ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบไฮบริด ที่ผสมผสานระหว่างการทำงานระหว่างแผงโซลาร์เซลล์กับพลังงานน้ำนะคะ ที่ทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเราตอนนี้ค่ะ ก็จะกระจายไฟในโซนแถวภาคอีสานนั่นเองค่ะ
เราเริ่ม
ต่อมามาประหยัดพลังงานกับบ้านศูนย์วิทย์ตรังกันนะคะ ซึ่งเราจะมีสามวิธีนะคะให้ทุกคนทำตามกันนะคะ อย่างแรกก็คือปิด เปลี่ยนแล้วก็ปรับค่ะ อย่างแรกเลยเราจะปิดคอมพิวเตอร์นะคะ แทนการตั้ง screen saver นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการประหยัดพลังงานนะคะ ที่เกินความจำเป็น แล้วก็ลดการใช้ไฟฟ้าลงหนึ่งหน่วย ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง ศูนย์จุดห้าหก กิโลกรัมต่อปีนั่นเองค่ะ ปิดพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ รับแสงรับลมจากธรรมชาติเข้ามาแทนค่ะ ต่อมาอย่างที่สองนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนกันก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็นพลังงานสะอาด ซึ่งตัวที่เราสามารถเลือกมาใช้ได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือตัวพลังงานจากแสงอาทิตย์ ก็คือติดตั้งเป็นแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ ที่จะกระจายกระแสไฟฟ้านะคะ อันนี้นะคะก็จะช่วยลดค่าไฟลงนะคะ แล้วก็ลดการใช้ไฟฟ้าจากฟอสซิล ลงได้ถึงหนึ่งหน่วย แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง ศูนย์จุดห้าหก กิโลกรัมเช่นกันค่ะ แล้วก็เปลี่ยนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเป็นฉลากเขียวประหยัดไฟเบอร์ห้าต่างๆนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือปรับพฤติกรรมของทุกคนเองนะคะ อย่างเช่นที่รณรงค์กันตอนนี้ก็คือไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยก็จะให้พกถุงผ้ากันใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถประหยัดพลังงานได้นั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็คือพลังงานชีวมวล พลังงานชีวมวลเนี่ยก็จะเป็นการนำของเหลือใช้หรือว่าวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรต่างๆนะคะ มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างเช่นนี่เลยค่ะ แกลบนะคะ ชานอ้อย เศษไม้ แล้วก็พืชที่เป็นพืชโตเร็วพวกยูคาลิปตัส หญ้าเนเปีย พวกนี้ค่ะนำมาลดขนาดแล้วก็ลดความชื้น แล้วเราก็จะเอาเข้าไปในเตาเผาชีวมวลนะคะ พอเราเข้าไปในเตาเผาชีวมวล ซึ่งเป็นระบบไอน้ำเนี่ย เขาก็จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานนะคะ เพราะว่าในกระบวนการเผาไหม้เนี่ย เขาจะจำกัดปริมาณออกซิเจนที่เข้าไปในเตานะคะ ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เกิดเป็น gasification ขึ้นมา แล้วก็เอา gasification ตัวนี้ค่ะ ไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะค่ะสำหรับนิทรรศการกึ่งถาวรเกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมทำกิจกรรม หรือว่าอยากจะมาเล่นในตัวนิทรรศการ อยากจะมาดูกระบวนการทำงานต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ